สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอัจฉราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอยขากางเกงกันนะคะ เพราะว่ากางเกงตัวนี้เย็บเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เหลือแต่สอยขาเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าสอยยังไงถึงจะให้มันสวยให้มันเรียบนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าเราสอยยังไงกันก่อนอื่นเนี่ยพอขากางเกงเราก็ต้องเนาก่อนใช่ไหมคะ เนาก่อน เนาไว้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสอย เพราะว่ากางเกงเนี่ย จะไม่เย็บขานะคะ เพราะว่าถ้าเย็บของลูกค้าเนี่ยขามันจะย่นไม่ค่อยสวยเนาะนี่เป็นกางเกงทรงผู้หญิงก็ต้องสอยเอานะคะ งานก็จะละเอียดนิดนึง เนี่ยค่ะแล้วก็จะจิ้มเข้าไปแล้วก็เนี่ยเอาเข็มจิ้มเข้าไปซ่อนด้ายไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เนี่ยสอยเข้าไปสะกิดเอานิดเดียวค่ะสะกิดเอานิดเดียว แล้วก็ดึงเบาๆค่ะเวลาดึงก็จะดึงเบาๆเว้นระยะก็ประมาณสัก1 เซน แล้วก็จะจิ้มนิดๆจิ้มสะกิดเอานิดเดียวค่ะแล้วก็ดึงเบาๆค่ะเท่านั้นแหละค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีใส่ตะขอด้วยเนาะ สอยกางเกงขากางเกงเสร็จแล้วเราก็จะมาติดตะขอกัน สอยเบาๆสะกิดเบาๆค่ะจะไม่ดึงแรงถ้าดึงแล้วมันจะย่นเนาะ ก็สอยไปเรื่อยๆนะคะสอยให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตะขอกันเนาะ อาชีพเย็บผ้าเนี่ยต้องใช้ความละเอียดละออนิดนึงนะคะต้องอาศัยว่าใจรักด้วยค่ะ ถึงจะทำได้เนาะ ต้องละเอียดต้องใจเย็นๆนะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมามัดด้ายเนาะ มัดเดี๋ยวมัดด้ายตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้ว ก็เลาะด้ายเนาออกนะคะ เลาะได้เน่าออกเนาะ โอเคนะคะเนี่ยเนียนกิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บตะขอกันเนาะ ตะขอก็เย็บอีกตัวหนึ่ง วิธีเย็บตะขอนะคะ ก็ ต้องวัดเอวก่อน วัดเอวเสร็จแล้วให้ได้แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้เนาะตรงนี้ว่าเราจะใส่แค่ตรงนี้ ตัวนี้ก็วางลงไปแล้วก็เย็บ ก็จับให้มันพอดีพอดีนะคะ อย่าให้มันเลยออกทางหัวนี่เยอะเนาะ เวลาผูกได้ก็ เราก็จะม้วนอย่างนี้นิดนึงค่ะ 2-3 รอบเนาะแล้วก็วนลงไปแล้วก็เย็บ ซ่อนด้ายไว้ค่ะ ซ่อนด้ายไว้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะคะแล้วเราก็มาวางตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เวลาวางก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนก็ได้ค่ะจะได้ พอดีค่ะ กัดไว้อย่างนี้เนาะ นะคะ จะได้รู้ตำแหน่งนะคะกัดไว้อย่างนี้ แล้วก็อันนี้แทนตะขอตัวล่าง อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เย็บเนาะ แล้วก็เย็บ นะคะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ นะคะ เนาะ เย็บอย่างนี้นะคะก็เย็บให้เสร็จก็ ก็ไม่มีอะไรละค่ะ ก็เนี่ยเรียบร้อย ถ้าสมมติว่าเย็บติดก็อย่างนี้ได้เลยเนาะ ก็ เกี่ยวกันพอดีค่ะ นะคะ มันก็จะพอดีออกมาอย่างเงี้ยเป็นกางเกง โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ